มีปืนยิงไหม
กลุ่มวัยรุ่นเหิมหนักมาตามหาคู่อริที่บ้านพักแต่ไม่พบ
มีปืนได้ยินเสียงปืนได้ไหม
ใช้ปืนยิงใส่บ้าน เหตุเกิดกลางเมืองภูเก็ต ลูกชายเจ้าของบ้านขับรถตามไปดูพบดักรออยู่ปากซอย
เจอลูกหัวกระสุน
ถูกฟันได้รับบาดเจ็บ
ร้อยเวรถ่ายรูปกระสุนยังพี่
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต เข้าตรวจสอบบริเวณบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสิบเจ็ด ซอยต้นโพ ตำบลตลาดใหญ่ จังหวัดภูเก็ต หลังได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืน ยิงใส่บ้านหลังดังกล่าวจำนวนสองนัด และมีคนถูกฟันได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย จากการตรวจสอบพบว่าที่กระจกบานเกล็ดมีรอยกระจกแตก และภายในบ้านใต้หิ้งพระมีรอยกระสุนหนึ่งนัด นอกจากนั้นบริเวณหน้าบ้านพบปลอกกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่สองปลอก ทางเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน โชคดีกระสุนไม่ถูกคนในบ้าน จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้มีกลุ่มวัยรุ่น สี่ถึงห้า คน ขับรถจักรยานยนต์เข้ามาหาลูกชายเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว แต่ไม่พบตัว จึงใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาด ยิงเข้าใส่บริเวณหน้าบ้าน ถูกกระจกบาดเกล็ด และกระสุนไปถูกฝาบ้านใต้หิ้งพระเป็นรู หลังก่อเหตุกลุ่มวัยรุ่นได้ขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาลูกชายของเจ้าของบ้าน ได้ขับรถจักรยานยนต์ไปดูกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ เมื่อขับไปถึงปากซอย พบกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้ดักรออยู่แล้ว และใช้มีดฟันเข้าที่มือจนได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ น่าจะเคยทะเลาะกับลูกชายเจ้าของบ้านมาก่อน และในครั้งนี้อาจจะตามมาแก้แค้น และจะเร่งติดตามกลุ่มวัยรุ่นมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด
มีปืนยิงไหม มีปืนได้ยินเสียงปืนได้ไหม
ได้ยินค่ะได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินเสียงปืนก้าเขายิงเข้ากับหน้ากระจกแตกใช่ค่ะ
นี่เหรอ เจอลูกหัวกระสุนไหม
หน้าหัวกระสุนมีสองค่ะข้อไป